ครับต่อเลยครับ สระบุรีในรอบเดือนพฤษภาคม 2566 ครับ โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีได้จัดทำวิดีทัศน์ภาพกิจกรรมสำคัญของจังหวัด
บริการทางวิชาการได้รับการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรอย่างครบวงจรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณวัดหนองมนตำบลบ้านหลวงอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีพร้อมเข้ากราบนมัสการพระอาจารย์บุญส่งฐานจาโรประธานมูลนิธิถ้ำกระบอกและรับฟังเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนระดับจังหวัด 76 สาธารณสุขจังหวัดสระบุรีมิวสิกประจำจังหวัดสระบุรีและเครื่องมิวสิกสานฝันเยาวชนจิตอาสาสู่ศิลปินเพื่อส่งเสริมเยาวชนศิรคุณจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ผู้แคร์เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาผังเมืองรวมในเขตจังหวัดสระบุรีครั้งที่1/2500เห็ดยามาบูชิตาเกะและวัตถุดิบประจำถิ่นของอำเภอดอนพุธนำมาประกอบอาหารไฟดินนิ่งกล่าวคืออาหารที่สัมผัสได้ ติดรายใหญ่หลังตำรวจสระบุรีได้มีการขยายผลจับกุมเครือข่าย
นะครับเป็นการตักบาตร แล้วก็สิ่งที่เป็นการบาตรพระขึ้นแล้วก็สถานที่ก็หอประชุมอาคารสระบุรีครับ นครสระบุรีสำนักงานสะอาดจังหวัดสระบุรีรับผิดชอบครับกิจกรรมที่7วันพฤหัสบดีที่29 มิถุนายน
ชีพจำนวน100ถุงและรถจักรยานจำนวน5คันนะคะ โดยร่วมกิจกรรมค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ คือการมอบถุงแทนน้ำใจให้กับ